สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะครับ เนื้อแดงกวนอูนะครับ มวลสารที่เห็นนะครับออกสีแดงนะครับ ก็จะเป็นพวกหินศิลาธิคุณนะครับ ผสมกับว่านสบู่เลือดนะครับ ลงคราบน้ำเทือกเพื่อรักษาเนื้อพระนะครับ องค์นี้มีความสวยงามมากนะครับ แล้วก็สีแดงน้ำเทือกนี่นะครับ เป็นเนื้อเดียวกับองค์พระเลย นะครับ สวยงามมากนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวได้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะเห็นออกสี นะครับ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับด้านหลังเป็นหลังแบบหลังเรียบนะครับ แต่ก็จะมีร่องรอยนะครับ รูพุนปลายเข็ม นะครับเพราะฉะนั้นด้านหลังเห็นมวลสารชัดเจนครับ ทั้งกลุ่มหยกกวนอูนะครับ แล้วก็นะครับทั้งซุ้มกอนะครับแร่โลหะธาตุนะครับ สีดำมันเงานะครับ รวมทั้งผงเกสรนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับท่านใดสนใจก็นะครับ ติดต่อนะครับ เข้ามาได้ครับ ทั้งในช่องทาง เมสเซจนะครับ และเบอร์ติดต่อสายตรงนะครับ